สวัสดีครับกึ้งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกึ้งก็เป็นประธานบริหารนะครับบริษัท PM Group นะครับและตอนนี้ก็ถือว่าได้ลิขสิทธิ์ของ Kyushu Jangara ราเมงนะครับ
ครับ
มาเปิดที่ประเทศไทยนะครับก่อนอื่นต้องถามว่าตอนที่กึ้งบินไปชิมนะครับที่บอกติดใจเนี่ยติดใจขนาดไหนติดใจอะไร
ครับ คงเป็นก่อนอื่นต้องสวัสดีสื่อมวลชนทุกคนนะครับก็สวัสดีแขกสวัสดีเพื่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ที่ติดใจเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆเป็นทริปทานข้าวกับเพื่อนไปเมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว
ครับ ตามล่าของอร่อย
ตามล่าของอร่อยไปตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แล้วเราไปเจอร้านนี้ตอน5ทุ่ม
ครับ
นะครับ แล้วก็ขณะที่ไม่ได้หิวเท่าไหร่เนี่ยก็เข้าไปทาน แล้วก็ทานจนหมดจนซุปหมด
โอ้คือขอดเกลี้ยงชามว่าอย่างนั้น
นะครับ ทานเกลี้ยงชาม
ว้าวแล้วตอนนั้นที่ทานจำได้ไหมฮะทานอะไรครับเพราะว่าน้ำซุปมีหลายแบบเหมือนกันเนาะ
ครับ คือเป็น original นะครับ
เป็น original เลยครับ
แล้วก็ ทานเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็กลับไปทานอีก
อ๋อก็คือนั่นที่ original ที่คุณกุ้งที่คุณกึ้งบอกนะครับก็จะเป็น Kyushu Jangara ราเมงนั่นเองนะครับวันรุ่งขึ้นกลับไปทานอีก
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห แล้ว เมนูเดิมเลย
เมนูเดิมฮะ เมนูเดิมเลย แล้วก็ทานแล้วก็หมดอีก แล้วรู้สึกว่า
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นรสชาติที่ ชอบ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราอยากให้แบบคนไทยได้ลองได้ลิ้มรสได้ลองชิมดูครับ
ครับ ได้ลองชิมของอร่อยกันที่อาจจะไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะครับนโยบายทางธุรกิจที่เรามองกับ Kyushu Jangara ราเมงเป็นยังไงฮะ
ก็วันนี้เรามีสาขาแรกนะครับแล้วว่าก็ต้องขอบคุณคุณชิโมกาวะด้วยนะครับที่ให้โอกาส
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยออกมาเลย แต่ว่ามาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ เราก็อยากทำให้ดีร้านแรกก่อน แต่แน่นอนครับว่าเราก็ต้องขยายไปให้หลายๆคน
ครับ
ได้ลองลิ้มรสรสชาติของราเมงด้วย
feedback เป็นยังไงฮะเห็นบอกว่าตอนเปิดร้านนี้ที่ยังไม่ grand นกเพนกวินเนี่ยนะเอ้ยโทษฮะ grand opening เนี่ยนะฮะแม่จะมีใครตลกกับผมพี่อ่ำตลกกับผมขอบคุณด้วยครับพี่ครับ grand นกเพนกวิน ตอนแรกที่เรายังไม่ grand opening เนี่ยนะครับก็ได้เปิดโอกาสให้ ผู้คนแถวนี้ได้เข้ามาทานกัน feedback เป็นยังไงครับ
คือเรามี test run มัน2อาทิตย์นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนญี่ปุ่นจะมาก่อนเลย
ครับ
จะมาประมาณ 80% แต่ว่าเราก็พยายามจะลองร้านดูก่อนนะครับ ก็คนก็ได้ feedback ว่ารสชาติที่มาเนี่ยก็เหมือนกับที่ทานที่ญี่ปุ่น นะครับ แต่วันนี้เราก็เปิดโอกาสที่หวังว่าเดี๋ยวจะให้คนไทยมาลองลิ้มรสด้วย
เห็นบอกว่ามีสูตรพิเศษที่ทำมาเพื่อ support คนไทยด้วย ครับ
คือเวลาผมทานราเมงเนี่ยรู้สึกว่าบางทีอาจจะคนหรือมีเรื่อง health conscious มากขึ้น
ครับ
นะครับ ก็ทางขอให้ทางคุณชิโมกาวะได้ทำคือทุกอย่างเหมือนเดิม original หมดแต่อาจจะขอสูตรพิเศษคือถ้าเกิดต้องการหมูที่มีมันน้อยเราก็สามารถได้จัดให้ได้
ครับ อ๋อโอเคนะครับและนี่คือความประทับใจนะครับของผู้บริหารหนุ่มของเรานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณกึ้งพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้คุณชิโมกาวะนะครับก็ประกบโอ้โหอย่างดีเลยทีเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ที่เห็นใส่ในเสื้อสีส้มนะครับจะเป็น partner นะครับของร้านนี้ด้วยนะครับชื่อว่าเชฟมิสซี่ขอเสียงปรบมือกับเชฟมิสซี่ด้วยครับ เอาละครับและนี่ก็คือ จะเรียกว่าเป็นสูตร original เลยนะครับ เดี๋ยวคุณกึ้งจะเอามาให้ได้ทานกันถึงบนเวทีด้วยอันนี้ที่คุณกึ้งกำลังทำเนี่ยนะฮะที่เราเห็นนี่นะครับก็คือมิโซะนั่นเองนะครับมิโซะก็จะเป็นถั่วเหลืองนะฮะที่ได้รับการปรุงรสนะครับแล้วก็บดนะครับบวกกับน้ำซุป Kyushu Jangara นะฮะนี่แหละฮะโอ้โห น้ำซุปนะครับเคี่ยวจากกระดูกหมูนะฮะที่ใช้ในส่วนของที่ติดมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความขาวนวลหอมหวานนะครับของไขมันนะครับที่ได้เคี่ยวมาเป็นอย่างดีนะครับบางสูตรเนี่ยนะครับก็จะใส่ปลาแห้งลงไปด้วยบางทีก็จะมีกระดูกไก่นะครับครับผมแม่นะฮะ แล้วก็จะต้องมีการฝนมิโซะใช่ไหมฮะมิโซะอ้าวฝนนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเรียกว่ากลมกล่อมเวลาที่เราทานน้ำซุปเนี่ยจะลื่นจะไม่มีกากเลยทีเดียวนะครับ เอาเลยครับแล้วเราก็บรรจงใส่เส้นลงไป และนี่นะครับฝีมือของเฉลิมชัยมหากิจศิริครับ ขึ้นโชว์หน่อยครับขึ้นโชว์หน่อยคีบโชว์หน่อยครับคีบโชว์มองกล้องครับ ไม่เป็นไรหรอก โทษ ค้างไว้สักนิดนะค้างไว้สักนิด มองกล้องเยี่ยมมากครับผม มองซ้ายทางนี้ด้วยนะครับให้เอาให้ทั่วถึงนะครับทั่วถึง เอาละครับแล้วก็ต้องมีการปรุงรสนิดนึงนะครับมีโชยุนะฮะอันนั้นอ๋องา เอาละได้แล้ว เดี๋ยวถ่ายบนเวทีด้วยอีกสักหนึ่งรูปเลยนะครับงั้นขอเชิญขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อที่จะมา ถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งนะครับ ร้านอาเมนนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ